รีโพสท์ทีวีเป็นสื่อที่เชื่อถือ ให้รักทองแก้วผู้อำนวยการ
พิธีเปิดโครงการสัมมนาทางวิชาการเนื่องในวันผังเมืองโลก World Town Planning Day City in Nature for Climate Change ธรรมชาติในเมืองเพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ เมื่อวันศุกร์ที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา แปดถึงเก้า นาฬิกา ผู้เข้าร่วมสัมมนาลงทะเบียนเข้าร่วมพิธีเปิดการสัมมนาผ่านระบบออนไลน์พร้อมเพรียงกันทั่วทั้งประเทศ โดยมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานและกล่าวรายงานโดยอธิบดีกรมโยธาธิการและผังเมือง จากนั้นเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีได้มีพิธีเปิดการสัมมนาในจังหวัดลพบุรี ก่อนจะเริ่มพิธีเปิดประชุมสัมมนาว่าที่ร้อยตรีทรงพลแป้นแก้ว รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี ประธานในพิธีได้นำผู้เข้าร่วมประชุมสัมมนา ยืนสงบนิ่งถวายอาลัยแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ณ ห้องประชุมทานตะวันชั้นห้า ศาลากลางจังหวัดลพบุรี โดยว่าที่ร้อยตรีทรงพลแป้นแก้ว รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีเป็นประธานในการเปิดการสัมมนา นางสาวอรุณีมีมาก โยธาธิการและผังเมืองจังหวัดลพบุรี กล่าวรายงาน ในนามสำนักงานโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดลพบุรีกรมโยธาธิการและผังเมืองได้ให้สำนักงานโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดทั้ง เจ็ดสิบหก จังหวัดทั่วประเทศดำเนินการจัดสัมมนาทางวิชาการเนื่องในวันผังเมืองโลกพร้อมกับส่วนกลาง โดยในช่วงเช้าได้รับเกียรติจากท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนายศักดาวิเชียรศิลป์เป็นประธานในพิธีเปิดการสัมมนาผ่านระบบออนไลน์ทั้ง เจ็ดสิบหก จังหวัดอย่างพร้อมเพรียงกันทั่วประเทศไปแล้ว การจัดงานในวันนี้กำหนดจัดขึ้นในหัวข้อ City in Nature for Climate Change ธรรมชาติในเมืองเพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสำหรับจังหวัดลพบุรี ซึ่งเป็นจังหวัดที่มีความสำคัญที่ตั้งอยู่กึ่งกลางประเทศเชื่อมโยงภาคต่างๆเข้าไว้ด้วยกัน รวมถึงมีทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่เป็นฐานทรัพยากรแหล่งแร่ป่าไม้และพื้นที่ลุ่มต่ำทุ่งท่าวุ้งรองรับน้ำหลากจึงทำให้เกิดการตั้งถิ่นฐานที่หลากหลายและขยายตัวอย่างต่อเนื่อง จากการเป็นเมืองท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์และวัฒนธรรม เมืองศูนย์กลางที่สำคัญทางด้านการทหารรวมถึงเป็นพื้นที่เป้าหมายในการรองรับขยายตัวของอุตสาหกรรมต่อเนื่องทางการเกษตรอุตสาหกรรมการผลิตอุตสาหกรรมการป้องกันประเทศจำเป็นต้องมีการวางแผนการพัฒนาพื้นที่เพื่อควบคุมกิจการมิให้พัฒนาในพื้นที่ที่มีปัญหาภัยพิบัติพร้อมส่งเสริมการพัฒนาพื้นที่ให้อยู่ในพื้นที่ปลอดภัยอย่างมีประสิทธิภาพอย่างสร้างเสริมเมืองและชนบทที่เกิดการปรับตัวให้สามารถรองรับการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศของโลกที่มีแนวโน้มเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว เพิ่มมากขึ้นได้อย่างมั่นคงและยั่งยืน ประเด็นการสัมมนาในวันนี้จึงเป็นการบรรยายเรื่องภูมิอากาศเปลี่ยนแปลง เมืองต้องปรับผังเมืองเพื่อชีวิตที่ยั่งยืน รวมถึงเรื่องพลังงานทดแทนในผังเมืองอนาคต เมืองที่ผลิตพลังงานได้ด้วยตนเอง จากนั้นจะเป็นการเสวนาเรื่องผังเมืองที่ดีคือหัวใจของการสร้างเมืองที่รองรับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ โดยผู้เข้าร่วมสัมมนามีจำนวนประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ คน ประกอบด้วยคณะกรรมการผังเมืองลพบุรี คณะกรรมการที่ปรึกษาผังเมืองรวมในเขตจังหวัดลพบุรี หัวหน้าส่วนราชการ หน่วยงานรัฐวิสาหกิจ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ภาคเอกชน และประชาชนผู้สนใจ การสัมมนาในครั้งนี้ได้รับเกียรติจากวิทยากรซึ่งเป็นผู้แทนจากภาครัฐ ภาคเอกชน และสถาบันการศึกษามาร่วมแบ่งปันแนวคิดประกอบด้วยคุณทิตยาพัฒน์ประภาชาง อดีตผู้อำนวยการส่วนผังเมืองรวมที่สอง สอง สำนักผังเมือง คุณณัฐนิตจำรูนโรจน์นักวิชาการอิสระผู้เชี่ยวชาญด้านการผังเมือง และคุณวีรพลโทอิน นักวิชาการอิสระผู้เชี่ยวชาญด้านออกแบบชุมชนเมืองนะครับนำเสนอข่าวโดยสถานีข่าวลพบุรีโพสต์ทีวี ทุกข่าวสารผ่านมือถือคุณอย่างคมชัด ไพรัตน์ทองแก้วผู้อำนวยการและบรรณาธิการข่าวรายงาน